ทุกคนรู้ไหมครับว่าพี่บัวเนี่ยแกเป็นทหารด้วยนะครับนอกจากรับใช้ชาติแล้วก็ทุกๆครั้งที่เกิดอุทกภัยนะครับจะเห็นพี่บัวเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ตลอดและที่สำคัญงานเมื่อกี้นะครับพี่บัวเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะแล้วก็แบกน้องๆทำให้เรามีเงินหนึ่งล้านบาทตอนนี้ผมบริจาคส่งต่อให้พี่โอมไปแล้วครับพี่พี่บัวครับให้พี่โอมเอาขึ้นไปช่วยเหลือพี่น้องเราที่ประสบภัยของเพลงกับบมวลแต่ขยันเหลือเกินเปิดเนื้อลองถือแน่บ่ถือแน่ จูเธอมาหวานใจถูกใจอย่างนั้นมาอ้อนมาอ้อนกับฉันลิ้นใกล้สั่นๆเพิ่นแล้วตีมวยหลายจนประสาทหูเราก็ประสาทลิ้นเราหนักไปประตรงกันเอ้ยมีลูกขอโทษครับลูกอ่ะโอเคบอกต่อบอกมีแต่น้อยแล้วแต่ก็หินลิ้นเป็ดผู้เดียวเพิ่นเพิ่นอยากเล่นมุกว่าให้เจ้าของตลกนะแต่จริงมันบ่ตลกไง
ต้องการอะไรหรือเปล่าพอมาอ้อนจากเธอฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะมาทำแบบนี้ฉันไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเราที่การเธอมีแผนการเอาแววตามาฟ้องรู้นะฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่แววตามีเลขในหัวใจคิดอะไรอยู่